สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips จะพาทุกคนมาที่วาสนาเมล่อนฟาร์มนะคะ วาสนาเมล่อนฟาร์มนี้ก็จะอยู่ที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะ ที่วาสนาเมล่อนฟาร์มเนี่ยก็จะมีโซนของร้านอาหารนะคะ ร้านค้า coffee shop แล้วก็ฟาร์มค่ะ วันนี้ Rung Tips จะพาชมในส่วนของวาสนาเมล่อนคอฟฟี่อินฟาร์มกันค่ะ ตรงนี้ก็คือโซนร้านอาหารนะคะ แล้วก็จะเป็นร้านค้าสำหรับ ขายผลิตภัณฑ์จากเมลอนนะคะ ก็จะมีเมลอนอบกรอบ ไอศครีมเมลอนนะคะ เมลอนสดพันธุ์ดีหวานอร่อยจากฟาร์มค่ะ แล้วก็ยังมีเมลอนสกัดเย็นนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ตอนนี้เราจะไปในส่วนของโซน coffee shop กันนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.
และนี่ก็คืออาหารเพิ่มพลังงานที่เราสั่งกันมานะคะ
Take my hand together,
ชีสเค้ก เมลอน
we'll make a stand. We've got to fight to find a way.
มอคค่าเค้ก
Let of all we find out what to say.
พุดดิ้งเมลอนนมสดนะคะ
No more hate.
signature ของที่นี่เนี่ยจะเป็นบิงซูเมลอน ค่ะ
Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your
อันนี้ก็จะเป็นสมูทตี้เมลอนนะคะ
fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war.
อร่อย ทุกๆเมนูเลยค่ะ
Let's come together, lift your spirit for the cause.
หลังจากอิ่มแล้วเราก็จะมาเดิน ชมต้นไม้สวยๆกันนะคะ ใครที่ชื่น ชอบบอนสีนะคะ
We should be equal, should be living free.
ที่นี่ก็มีให้ ชมค่ะ
All together, one and all, let's build a dream.
และก็ สามารถซื้อกลับ บ้านได้ด้วยนะ คะ
No more hate. Just admit that you're just afraid.
วันนี้วันที่ 25 นะคะ 2565 ตอนนี้ในส่วนของฟาร์มเนี่ยกำลังเตรียมปลูกเมลอนชุดใหม่ค่ะ ก็จะไม่พาไปชมในส่วนของฟาร์มนะคะ
We can build a better place if we can just find a way.
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ